รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เติมนี่หน่อยเอาละเรียบร้อยชิมหน่อยถ้าลูกเป็นยังไงฝีมือของแม่อร่อยไหม
แม่ครับ รักพูดเลยครับแม่ฝีมือทำกับข้าวของแม่เนี่ยเกิดมาเพื่อฆ่าหมึกแดง
โอ้โห
แทงแม่ช้อยนางลำ
ตายแล้ว
ขย้ำอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ผลักหม่อมถนัดศรีแล้วก็ขยี้เชฟชุมพล
พอถ้าลูกพอถ้าลูกสรุปอร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยมากครับ
โอ้โหดีใจดีใจดีใจ
คุณแม่ครับ
อะไร
คุณแม่ เมื่อคืนล็อกประตูห้องนอนผมแล้วครับเนี่ย
อ่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ทำตัวอย่างเงี้ยผมคนนะครับไม่ใช่ไก่แหมขังมันอยู่ในล้าวเลย
ฉันได้ยินแกโทรศัพท์คุยกับหมอโจ๊กว่าจะหนีเที่ยวกัน
โอ้โหนี่นี่คุณแม่ใส่ความผมนะครับเนี่ยนี่หน้าตาผมเหมือนคนเลวขนาดนั้นเลยครับเนี่ย
ฉันนึกแล้วว่าแกจะต้องพูดอย่างนี้นี่ฉันก็เลยอัดคลิปเอาไว้อะอยากดูไหมดูไหมดูไหม ดูเปล่า
เออไม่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 ดูดีกว่า
ในช่วงที่ลินพาออตโต้ไปเอาเอกสารที่ขอนแก่นถ้าแกหนีเที่ยวฉันจะส่งคลิปนี้ไปให้ลินดูเอามาเอามา
อุ้ยไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา แม่ยายสุดที่รักครับแหมอย่าส่งคลิปนี้ไปให้ลินดูเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าส่งไปเนี่ยผมมาตายยั่งเขียดเลยคุณแม่นะแล้วอยากจะบอกอีกคำหนึ่งว่าผมเนี่ยรักคุณแม่มาก โอ้ย โอ้โหเส้นพริกเลยเนี่ยโอ้โห
ลิงลิงรีบเอาแกงไปให้ป้าเจียมแล้วเดี๋ยวป้าเจียมไปทำบุญไม่ทันอ้าวลิงเร็วไปเร็ว
ทำไมลงมาช้านักล่ะลูก
ก็ลิงอะสิคะแอลไล่ไปอาบน้ำอะก็ไปนอนคาชักโครกพออาบเสร็จอะก็มุดไปนอนต่อในตู้เสื้อผ้ากว่าจะได้ลงมา
ลิงตื่นยังเนี่ย รีบเอาของให้ป้าเจียมเร็วเดี๋ยวไปไม่ทัน
ลิงจะบอกอะไรให้นะไหนๆพี่รักก็ทำกับข้าวให้แม่เจียมแล้วเนี่ยพี่รักเอาให้แม่เจียมเองเลยจะได้ได้บุญเต็ม
ถ้าอย่างนั้นแกก็อยู่บ้านเลี้ยงวันเองนะเดี๋ยวฉันเอาของให้ป้าเจียมเอง
ๆโอ้โหตื่นเลยมาครับแม่เดี๋ยวลิงให้ป้าเจียมเองครับ พี่รักฝากเลี้ยงน้องวันด้วยนะ ไปจ้าแฟนจ๋าเพื่อลูกของเรา ตุ้ยเข้าปาก
ไปเลยไปไป
นี่แหมลีลาเยอะ
เอา รักไปลูกเดี๋ยวเราก็ไปรอใส่บาตรนะลูกนะ ฉันจะเอาบุญมาฝากแกนะฉันจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วส่งกุศลส่วนบุญมาให้นะ
ครับ ครับสาธุอย่าลืมส่งขนมให้ด้วยนะครับว้ยคุณแม่ผมยังไม่ตายโหมาแช่งกันซะแล้วรอด้วยโธ่
เสียงอะไร
แม่ครับนั่นนั่นสิครับแม่แม่ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
ได้ยินดิ
คุณแม่ไม่ได้ยินหรอกคุณแม่หูตึง อุ้ย อ้าวได้ยินด้วยเหรอเนี่ย
ได้ยินดิ
โอ้โหนึกว่าไม่ได้ยิน
นี่นั่น
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใครอ่ะ
เสียงมันมาจากที่โซฟานั่นแหละ แกไปดูสิไปเลี้ยงผาไป
ได้ โอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะคุณแม่แม่ก็ไปดูสิ
มา ถ้าแกไม่ไปนะฉันจะฟ้องลินเรื่องที่แกจะหนีเที่ยวกับหมอโจ๊ก
โอ้โห บังคับอีกแล้วคุณแม่ไปก็ได้ไปอยู่เนี่ยใจเย็น ใครวะเนี่ย
ค่อยๆเปิด ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
ใครวะเนี่ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยมิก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 ตื่นลูกมิกตื่นตื่นตื่น นี่ ทำไมหัวแตกเลือดเต็มตัวอย่างเงี้ยลูก
เฮ้ย เฮ้ย มิกไปโดนอะไรมาครับ
โอ้ยโอ้โห คนถามมิกมากกว่ามิกไปโดนอะไรมา
มิกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
โอ้โห
โอ้โหกินเหล้าหึงเลยมิกนี่ไปกินเหล้ามาด้วยเหรอลูกอ่ะ
มิกรู้แล้วครับเมื่อคืนมิกไปปาร์ตี้งานวันเกิดเพื่อนมาครับ
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวกันต่อครับ เสร็จแล้วก็
ก็อะไรลูก
ก็อะไรไม่รู้มิกจำไม่ได้อะ
โอ้ย
อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมาแต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวานหวานเพียงแค่เราสื่อสารทางหัวใจ ก็เรานั้นมัน คู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองพักรบ จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ